เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าในตอนนี้อยากจะชวนทุกคนไปพูดถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจกันต่อ เรายังพยายามนำประเด็นทางเศรษฐกิจมาเล่าให้ฟังอยู่เสมอนะครับและวันนี้จะเป็นประเด็นเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วยเพราะเรากำลังพูดถึงการเข้ามาของอีคอมเมิร์ซ เจ้าใหญ่ของจีนที่เข้าสู่ตลาดไทย อีคอมเมิร์ซที่ว่าก็คืออีคอมเมิร์ซที่มีชื่อว่า Temu ครับเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของ PDD Holdings บริษัทจากจีนเจ้าของเดียวกันกับแพลตฟอร์มชื่อดังในจีนอย่าง Pinduoduo มาเปิดที่ประเทศไทยแล้วนะครับท่ามกลางสถานการณ์ที่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังหาทางแก้ปัญหารับมือการทะลักของสินค้าราคาถูกจากประเทศจีนที่ตอนนี้ในจีนมีการผลิตสินค้าจนล้นและต้องหาทางระบายสินค้าออกมานอกประเทศมากขึ้นโดย Temu ที่มีการเปิดตัวเนี่ยนะครับมาแบบเงียบๆแต่ว่าเป็นการมาแบบไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเป็นการตีตลาด แบบเดียวกับ Amazon ที่สหรัฐอเมริกา โดยคอนเซปต์ขายสินค้าราคาถูก ถูกแบบตัดราคา ในชนิดตัดราคาน้ำตาไหลเลยเนี่ยนะครับแล้วก็มีนโยบายรับคืนสินค้าที่รวดเร็วจนถูกใจผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาอย่างมากแน่นอนว่าเมื่อมาเปิดตัวในประเทศไทยหลังจากก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวในมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์แล้วโดยแค่เริ่มก็ดึงดูดนักช็อปด้วยโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 90% และค่าธรรมเนียมจัดส่งที่คิดราคาน้อยมากรวมถึงจัดส่งฟรีสำหรับนักช็อปรายใหม่ด้วยประเด็นนี้ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเป็นห่วงต่อกลุ่มผู้ประกอบการ SME และผู้ค้ารายย่อยของไทยอีกครั้งนะครับว่าสินค้าราคาถูกจากจีนยังคงทะลักเข้ามาในไทยอย่างต่อเนื่องและเมื่อขายใหญ่ในจีนอย่างแพลตฟอร์ม Temu เนี่ยมาเปิดสินค้าขายสินค้าออนไลน์ในไทยก็ยิ่งน่าเป็นห่วงว่าตกลงแล้วเราจะรับมือกับสินค้าที่ทะลักจากจีน ได้ไหวแค่ไหนขณะที่ในทางธุรกิจอีคอมเมิร์ซแล้ว Temu จะเข้ามาเป็นผู้เล่นในตลาดแข่งกับเจ้าตลาดในไทยที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า TikTok Shop ทำให้ศึกอีคอมเมิร์ซในไทยจะระอุหนักมากขึ้นไปอีกแต่ด้านหนึ่งก็จะกระทบกับผู้ประกอบการและธุรกิจไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน ในวันนี้ผมอยากเอาเรื่องนี้มาขยายประเด็นให้เห็นภาพกันนะครับว่ากรณีสินค้าจากจีนที่ทะลักเข้ามาในประเทศไทยนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับเพราะดูเหมือนจะมีหลายชาติที่เผชิญกับสินค้าจีนล้นตลาดจนทำให้ต้องมีมาตรการหลายต่อหลายอย่างตามมาโดยเฉพาะในชาติอาเซียนที่ดูเหมือนว่าจะเผชิญกับภาวะสินค้าจีนทุ่มตลาด อย่างมากเลยทีเดียวแล้วต้องหาทางรับมือในแนวทางที่แตกต่างหลากหลายกันออกไปบางอย่างก็คล้ายบางอย่างก็เหมือนนะครับ ก่อนอื่นผมอยากชวนไปดูกราฟหนึ่งกันก่อนครับเป็นกราฟที่นิเคอิเอเชียสื่อญี่ปุ่นรวบรวมข้อมูลของ3ประเทศอาเซียนครับก็คืออินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็ประเทศไทยเป็นข้อมูลเกี่ยวกับมูลค่าสินค้านำเข้าแล้วก็ส่งออก เป็นสินค้านำเข้าจากจีน และสินค้าส่งออกไปจีนของประเทศนั้นๆนะครับถ้าอ่านข้อมูลจากกราฟเราจะเห็นข้อเท็จจริงหลายข้อเลยครับข้อแรกก็คือทั้ง3ประเทศ เกือบทั้งหมดอยู่ในภาวะขาดดุลกับจีนเพราะมูลค่าสินค้านำเข้าจากจีนสูงกว่าสินค้าที่ผลิตในประเทศนั้นๆแล้วส่งออกไปจีนเว้นแต่อินโดนีเซียทุกคนเห็นกราฟของอินโดนีเซียไหมครับว่าในช่วงหลังเนี่ยเพิ่งมีมูลค่าสินค้าส่งออกไปจีนสูงกว่าสินค้านำเข้าเล็กน้อยแต่ว่าถ้าดูกราฟแล้วดูกรณีของมาเลเซียแล้วก็ไทยเนี่ยจากกราฟนี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าปริมาณสินค้าที่ส่งออกไปจีนน้อยกว่าสินค้าที่นำเข้าจากจีนอย่างมีนัยสำคัญยิ่งถ้าดูกราฟของประเทศไทยจะเห็นได้เลยนะครับว่ากราฟสินค้านำเข้าจากจีนกับกราฟสินค้าส่งออกไปจีนห่างกันมากจนกราฟ สีแดงเนี่ยก็คือนำเข้าสินค้าจากจีนสีน้ำเงินคือสินค้าส่งออกจากจีนมันถ่างมากกว่ามาเลเซียถ่างมากกว่าอินโดนีเซียอีกโดยในกรณีของไทยเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าแนวโน้มของไทยคือขาดดุลการค้ากับจีนมาโดยตลอด เส้นสีแดงสูงกว่าเส้นน้ำเงินคือขาดดุลการค้ามาโดยตลอด และที่สำคัญในช่วงหลังขาดดุลการค้ากับจีนมากขึ้นด้วยนะครับจากเดิมที่ในช่วงปี 2020 ไทยขาดดุลการค้ากับจีนประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วไทยขาดดุลการค้ากับจีน 36,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทีนี้กลับไปดูที่อินโดนีเซียครับ ถ้าดูอินโดนีเซียในช่วงท้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่า อินโดนีเซียได้ดุลการค้ากับจีนเล็กน้อยในช่วงหลังนะครับจากมูลค่าการส่งออกไปจีนที่สูงกว่ามูลค่าการนำเข้าเล็กน้อยโดยมีการประเมินว่าสาเหตุที่อินโดนีเซียได้ดุลการค้ากับจีนได้เนี่ยมีการประเมินว่าเป็นเพราะการส่งออกเหล็กไปยังจีนที่มีมูลค่าสูงแต่ว่าสินค้าอุปกรณ์อื่นๆก็มีสินค้าจากจีนมาตีตลาดเช่นกันโดยรัฐมนตรีการค้าของอินโดนีเซียออกมาประกาศเลยนะครับว่าทางการอินโดนีเซียกำลังหาทางเพิ่มอัตราภาษีที่อาจสูงถึง 200% ในสินค้าประเภทเสื้อผ้านำเข้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าหรือแม้กระทั่งเครื่องสำอางเครื่องเซรามิกแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทางการอินโดนีเซียย้ำว่ามาตรการที่เป็นลักษณะของการตั้งกำแพงภาษีใส่สินค้านำเข้าแบบนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเฉพาะเจาะจงไปที่จีนหรอกครับแต่เป็นไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติโดยที่จะไม่ทำลายความสัมพันธ์ที่ดีกับมิตรประเทศ เจ้าหน้าที่อินโดนีเซียย้ำเรื่องนี้ว่ามาตรการเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่สินค้าจากจีนเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงสินค้าจากประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นสหรัฐรวมถึงประเทศอื่นๆที่ส่งสินค้าเข้ามาที่อินโดนีเซียด้วยขณะที่มาเลเซียครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาประกาศเก็บภาษีซื้อขาย 10% ต่อสินค้าออนไลน์ที่มีราคาต่ำกว่า500ริงกิตหรือประมาณ 3,800 บาทเอาเข้าจริงนี่เป็นมาตรการที่คล้ายๆกับบ้านเราที่เพิ่งบังคับใช้เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับที่กรมศุลกากรใช้วิธีเก็บภาษีสินค้าออนไลน์นำเข้า 7% ในราคาสินค้าที่ต่ำกว่า 1,500 บาทโดยในกรณีของมาเลเซียเนี่ยรัฐบาลมาเลเซียเพิ่งเปิดเผยกับรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ก่อน โดยย้ำว่ากำลังหามาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดกลาง และผู้ประกอบการรายย่อยหรือที่เรียกกันว่า SME ที่ได้รับผลกระทบจากสินค้านำเข้าจากจีน ขณะที่ความพยายามของไทยมีการเปิดเผยจากคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ บอกว่าปัจจุบันผู้ประกอบการไทยต้องปรับตัวให้ทันกับเทรนด์การบริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่เน้นความสะดวกสบาย ซึ่งได้มอบนโยบายให้ทีมพาณิชย์ทำการศึกษาและสำรวจตลาดอยู่เสมอ เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการไทย หรือส่วนที่เกี่ยวข้องเท่าทันการค้ายุคใหม่ โดยล่าสุดได้รับรายงานจากนางสาวอรนุชวรรณพินโยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ เมืองกวางโจวประเทศจีน รายงานว่าขณะนี้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของจีนอย่าง JD.com เถาเป่า แล้วก็เหมยจ้วน ต่างได้ปรับกลยุทธ์การแข่งขันทางธุรกิจใหม่ เน้นการจัดส่งด่วนเพื่อตอบสนองความต้องการการบริโภคในทุกช่วงเวลาของชาวจีน จึงมีโหมดการจัดส่งภายใน 1 ชั่วโมง หรือว่า Instant Delivery ซึ่งกำลังได้รับความนิยมจากผู้บริโภคชาวจีนอย่างมาก คุณอรนุชบอกว่าหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 พฤติกรรมการบริโภคของผู้คนในจีนเปลี่ยนแปลงไปครับ โดยคนจีนมีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้น มีความต้องการระยะเวลาการจัดส่งที่รวดเร็วมากขึ้น โดยผู้บริโภคประมาณ 75%หวังว่าจะได้รับสินค้าในวันเดียวกันหลังจากทำการสั่งซื้อ แทนที่จะต้องรอ 3-5 วัน ในการจัดส่งตามข้อกำหนดของอีคอมเมิร์ซแบบดั้งเดิม เป็นการขายปลีกสินค้าออนไลน์ รูปแบบใหม่ที่ต้องการตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคชาวจีน โดยตามรายงานการพัฒนาอุตสาหกรรมค้าปลีกแบบจัดส่งทันที หรือว่า Instant Retail ในปี 2023 ยังระบุด้วยนะครับว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องแสดงให้เห็นว่า ในเมืองชั้นหนึ่งสัดส่วนของผู้บริโภคที่ใช้บริการสั่งซื้อออนไลน์และส่งแบบออฟไลน์ ภายใน 30 นาทีเป็นช่องทางการช้อปปิ้งหลักสูงถึง 64%คาดว่าธุรกิจนี้จะกลายเป็นช่องทางหลักในการบริโภคของชาวจีนในอนาคตด้วยนะครับ โดยในช่วงต้นเดือนมิถุนายนบริษัทอาลีบาบาได้เปิดตัวบริการบนแอปเถาเป่า ที่มีร้านค้ามณฑลอื่นๆ และร้านค้าที่ตั้งอยู่ในพิกัดใกล้เคียงของผู้ซื้อ ซึ่งเมื่อสั่งซื้อสำเร็จลูกค้าจะสามารถได้รับสินค้าภายใน 1 ชั่วโมงครับ มีแอปสั่งอาหารที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในการจัดส่งภายใน 1 ชั่วโมง ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์กว่า 10 ล้านรายการจากซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ในประเทศจีน ซูเปอร์มาร์เก็ตชุมชนร้านดอกไม้ร้านขายผลไม้มากกว่า 300,000 แห่งภายในท้องถิ่นของผู้ใช้ หรืออย่าง JD.com เนี่ยก็เปิดโหมด JD Instant Delivery จัดส่งได้เร็วสูงสุดภายใน 9 นาที ครอบคลุมซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ร้านสะดวกซื้อที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ตลาดอาหารสด แล้วก็ผักรวมถึงผลิตภัณฑ์ดิจิทัล ยาเครื่องดื่มเครื่องใช้ในบ้านอาหารสดดอกไม้แล้วก็หมวดอื่นๆ ให้ผู้ใช้สามารถกำหนดแล้วก็เลือกระยะเวลาได้ในหน้าชำระเงิน โดยระยะเวลาการจัดส่งที่เร็วที่สุดสำหรับการสั่งซื้อหลายรายการภายในระยะ 2-5 กิโลเมตรเนี่ย เร็วสุด 17 นาที ช้าสุดการันตีไม่เกิน 40 นาที หรือว่าโดยินซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok ในจีนเนี่ยนะครับก็เพิ่งเปิดอีคอมเมิร์ซที่กำลังได้รับความนิยมในตลาดจีน แล้วก็เปิดบริการส่งด่วนส่งทันที โดยได้มีซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ไปจนถึงร้านค้าขนาดเล็กเข้าร่วมโหมดดังกล่าวด้วย ซึ่ง ในกรณีของโดยินเนี่ยมีสินค้าที่ครอบคลุมถึงผลไม้ของชำดอกไม้ของขบเคี้ยวเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ดิจิทัล ยาและผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าเพื่อให้ผู้ประกอบการไทยสามารถแข่งขันในตลาดที่รุนแรงของจีนและปรับตัวให้ทันกับการค้ายุคใหม่ในงานที่เกี่ยวข้องผู้ส่งออกรวมถึงผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกในไทยควรศึกษากลยุทธ์การตลาดในรูปแบบใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ให้สามารถนำไปใช้กับการสั่งซื้อและการส่งสินค้าภายในประเทศกระตุ้นการบริโภคให้เพิ่มมากขึ้นและส่งเสริมให้เกิดการบริโภคกับร้านค้าท้องถิ่นขนาดเล็กในพื้นที่ SME และ MSME ใช้เทคโนโลยีช่วยพัฒนาทั้งด้านการผลิตการตลาดและบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่การผลิตและการขนส่งสร้างเงินในท้องถิ่นด้วยครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.